เดี๋ยวชมเดี๋ยวชม แน่นอนจริง
ยกก่อนยกก่อน ยกยกยกเก็บปืนก่อนก็ได้ ยกเก็บปืนก่อน
เอารถมาดัน รถมาดันก่อนไหม อ่ะ พี่ วันนั้นมาอย่างเงี้ยแหละ หกล้อตกออกไม่ได้อยู่สองวัน
นั่นเอง
หนักอย่างหนักเลย มันจมแล้วน้ำขังปุ๊บตะกุยเลย
อ๋อผมบ่อ
ใช่ ใช่ เต้เต้เต้ดูสายด้วยดูสาย ดูสายหน่อยครับ ดูสายหน่อยสาย เต้ดูสายหน่อย ผมไม่ขายครับ อ๋อถ้าโอเค ต้องดันไปนู่นพี่พี่มานี่แล้วดันไปนู่น สุดยอดแล้ว ถอยมาถอยมา
สตาร์ทการจะไม่มีเสียง เอ้าทำไม สตาร์ท
ทำงานเป็นทีม ทีมโคราช พวกน้องนาชินโจครับ ฝนกำลังจะมาแล้ว แล้ว แล้ว
เอาที่ไหน เห็นเอารถไปจอดตรงไหน เอาเอาแค่ตรงนี้โค้งไว้แล้วรถไถดันไปนู่นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
มามา
ต้อง
คิดตรงไหนเอาตรงนั้น
อะไร
พูดถึงถ้ามันจมตรงไหนก็ต้องยกตรงนั้นเลย
ใช่ แก้ปัญหาเนาะ
เนี่ย
เก่ง โหวันนั้นหกล้อมาติดนี่สองวัน ไปเอามาจากปัก โชคชัยครับ หินเอามาจากไหนครับ ได้ครับไปชม เป็นรอยจมเก่า รอยจมเก่าพี่
รถจมเก่า
ใช่เนี่ยยันนี่เลย
ก็เลยจะได้พักเดี๋ยวให้รถไถดันมานี่เลย
ได้เยอะเหมือนกันนะ
แปดตันแล้วก็เต็มแล้วนะ
ได้เยอะเหมือนกันนะพี่
ยกมาเลย ผมใส่มา ไม่ต้องกลัว ใส่ตามรถ <laughs> เที่ยวเท่าเดิม
อ๋อ แถวนี่ ระเบิดหินแถวไหนครับแถวสระบุรีป่ะ
ครับ
หินพวกนี้หมวกเหล็กเนาะ
ครับ
หรือตรงลำตะคองเห็นลำตะคองก็ระเบิดอยู่นะ
ผมไม่ระเบิดแล้วจะไปเอาส่วนใหญ่กับปากช่อง
อ๋อ
วิ่งไกลหน่อย สองเที่ยวไม่น่าพอ
ใช่ไหมอีกกี่เที่ยวพี่
ผมว่าน่าจะเป็น ถ้าอยากให้ดี ที่วิ่งเขาออกได้สบายน่าจะสี่
อ่ะ นะ
สามเที่ยวขึ้น
หรือเดี๋ยวดูก่อนว่า
เดี๋ยวลองดูครับ
ว่าว่าอีกเที่ยวหนึ่งพอไหม อะไรครับ ก็เอาว่าประมาณนี้พอครับ ประมาณนี้พอครับ
แต่ว่าเต็มเต็มเต็ม ของฝั่ง เต็มพื้นที่เลยนะ
ประมาณนี้แหละครับ พรุ่งนี้รถปูนไงที่ไม่ทำถ้าไม่ทำรถปูนเข้าไม่ได้
ใช่ แค่นี้เลย
ครับ
อันนี้มันเบากว่ารถปูนนะรถปูนมาเนี่ย
ใช่ครับ ปูนมาหนักนะ
หนักกว่าครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็น อะไรนะเขาเรียก
ผมว่า
คือตันเต็มอ่ะ
ผมว่าถ้าอีกสองคันนี้จบเลย
ครับอีกสองต้องลงสี่เที่ยว
เพราะว่าเนี่ยดูดิคันนี้ก็มันไม่จบไงครับ
ไม่จบเพราะว่ามันดินมันยังลอยตัวอยู่
ไปแล้วไปมาอีกรอบใช้เวลา
รอบนึงได้ครับใช้เวลาได้อยู่
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ก็มาถึงนี่เนี่ยประมาณ สี่โมงเย็นแต่ดันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถไถอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับ
เทใส่ไปพอหน่อยสี่เที่ยว
น่าน่าจะอีกสอง เดี๋ยวต้องถามแม่บ้านดู
แกอยากหนาหนาเพราะเอารถปูน
เดี๋ยวถามถามแม่บ้านก่อน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใหญ่เดี๋ยวถามแม่บ้านก่อน พี่ พี่เขาบอกว่า ต้องอีกสองเที่ยวงั้นไม่
เทเลย เททำทางเลยมาเทมา
มันเข้าไม่ได้อะรถพรุ่งนี้
ทำงานรถรถปูนเข้าไม่ได้เนี่ย
พี่บอกแม่บ้านเลย
บอกแล้วครับ
เนี่ยเมียผม
อ๋อ
จมครับ
ยกไลน์ไปเลย เอาเป็นกองให้ดีกว่า
พี่ ต้องอีกสองไม่พอ เนี่ยเปิดหมดเลย ถ้าถ้ารถปูนมาพรุ่งนี้ปิ้น ถ้ารถปูนมาปิ้นไม่ได้ดูนี่วิ่งไม่ได้เลย เนี่ยวิ่งไม่ได้เลย กาแฟก่อนกาแฟก่อน พี่กาแฟก่อนพี่ เอ็มร้อยก็มีกาแฟก็มี
ทำบ้านสวย
อะไรนะ
อย่างเงี้ยโอ้โหได้ ผมไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย
จริงป่ะ
วันหยุดผมจะอยู่นี่ อันนี้ดีกว่าเร็วดีมั้ง
อ่ะ อ่ะ
อ่ะเอาเที่ยวเลยครับ
เอาอีกอีกสองเที่ยวพี่
ที่สองเที่ยว
เป็นทั้งหมดสี่นะ
เป็นทั้งหมดสี่ครับ
ครับพี่ครับ กาแฟพี่กาแฟ พี่เอาไปบนรถด้วยพี่กาแฟชงแล้วกินเอาไปแก้วไปด้วยเลย เอาไปเลยไปเลย ขอบคุณครับทีมงานของพี่วินโคราช น้องๆ เอ็มก่อนเอ็มก่อน
ไอ้หลายเนี่ยละบัดนี้
อ่ะเดี๋ยวกลัวมาไม่ทันไง
ซุปเปอร์ดีครับผม
มีที่ลงไหม มีที่ลงไหมคืนนี้ <laughs> โอ้สุดยอดครับ โอ้สุดยอดเลย เที่ยวละสามพันห้าไม่แพงครับท่านผู้ชม มันร้อนจ้ะ พี่เอาแก้วไปด้วยเลย อ๋อเหรอ
พี่บางไปไหน
อ๋อโอเคครับพี่ครับ
ขอครับ
ครับ โอ้น้องนาชินโชครับ ดินแดงก็เอามาอยู่กับน้ำหนักรถปูนมา อีกสองเที่ยวจบครับ ขอบคุณน้องวินครับสำหรับคำแนะนำดีๆ มันวิ่งแล้วมันปิ้น ดูดิ สิบล้อมาก็ปิ้น สิบล้อยิ่งรถปูนหนักกว่านี้หลายเท่า มันไม่อยู่มันบางมันไม่อยู่ นี่เต็มรถเลยนะ ไม่มีอู่ เยอะมากแต่ว่า วิ่งเข้าไปติดติดเห็นไหม แค่ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
บอกพี่เขาเต็มๆ
โอ้ยเขาอัดมาเต็มเลย วินบอกพี่อัดให้หน่อยบอกพี่เขาโทรบอกว่าอัดให้หน่อย
นะครับ
บรรทุก
เต็มเต็มมาให้หน่อย
อัดให้หน่อย
ตัด
อัดให้หน่อย อัดหินอัดให้หน่อย
อัดหินเต็มเต็มให้หน่อยมาแถมแถมหน่อย
จบเลยนะ ทำงี้จบนะ มันไม่จบ วินถ้าเทปูนนี่เอาแค่ไวเม็ดวางก็จบแล้วเนี่ย
นะครับ
ถ้าเทปูนเอาแค่ไวเม็ดวางก็จบแล้ว
ใช่
โทรบอกพี่เขาแถมแถมมาเบิ่งเด้อบอกนี่
ตีแบบ
ครับ วันนี้หกล้อใหญ่ใส่ใส่มาหลายปกติหกล้อคันน้อยนะที่เขาใส่มานะ
เออ พี่นึกว่าคันน้อยนะเนี่ย
ครับปกติเขาใส่มาคันน้อยนะ
นี่ เท่าสิบล้อเลยแหละ
อันนี้เท่าสิบล้อเลยนะนี่
เนี่ยเต็มเลยเมื่อกี้ไม่มีอู้เลย
คอกคอกสูงคอกใหญ่
เออคอกสูงอัดเต็มเลยตกใจอ่ะตอนแรก
ใส่มาข้างหลาย
นี่แสดงว่า แถวนี้ ที่ว่าคิว
นี่นี่รถน้อยเท่านี้เลยเนี่ย
นี่
อันนี้ได้
คิว
มีเพแล้วนะนี่
อ่านี่คิวที่ว่าแถวนี้
อืม
นี่ แสดงว่ากำไรเยอะเลยอ่ะ โอ้นี่ถ้าขายนะ
นี่ครับ ฟอกหินฟอกทรายถ้าซื้อร้านวัสดุนี่สั่งอันนี้ทีเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ครับ
เอาไปเร่งเลยไปเร่งเลยได้กาแฟกับเอ็มร้อย <laughs> โชคชัยนู่นปักช่อง
ใช้ฝั่งนี้
ไม่ ไปเอาโชคชัยมาจากปากช่อง มันมีระเบิดแถวหมวกเหล็ก ระเบิดหินมาแล้วก็ย่อยโรงโม่ไง นี่ดูดิ มันปิ้นอ่ะ ผมไปซื้อมานี่ คิวหนึ่งไม่กี่บาทเออแพงมากเลยครับได้ไม่กี่ ได้ได้นิดเดียวครับ เว้นเว้นเว้น พี่ว่ามาเอาดินสูงสูงออกก่อน มันปิ้นขึ้นง่ายงั้นเดี๋ยว เนี่ยไถออกไปก่อนน้อง เนี่ยมันปิ้นขึ้นอย่างเงี้ยนะมันบาง ใช่ป่ะ มันจะบางไง เทไปมันจะบางไงน้อง
ฮะ
ได้ยัง แตกแตกลูกเสียงแตก
เอาเร็วๆเดี๋ยวจะได้
เอาถอยมา
ฮะ เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เออแล้วลงมา
พ่อรักหนูลูก ชินโจพ่อรักหนูลูก ตั้งใจเรียนนะครับลูก รักที่สุด ยังไม่ได้ไปขับรถแล้วเว้ย ว่าจะพาไปขับรถเว้ยไม่ได้ไปขับเลยเว้ย เนี่ยต้องต้องแม่เอาเนี่ยไหมดินมันปิ้งขึ้นถ้างั้นมาเทปุ๊บมันก็จะปิ้ง ต้องให้น้องเขาเอาดินออก เนี่ยพ่อถ้าถ้าถ้าเทปูนเสร็จอะพ่อจะรีบขับ
วันนี้วันวันวันพฤหัสวันนี้เรียนอะไรมั่ง
วันพฤหัส
กี่ทุ่ม วันนี้หกโมงครึ่งเหรอ
ตัวต่อตัวลูกภาษาอังกฤษเหรอ
แล้วสองทุ่มคืออะไร อันนั้นเฉพาะวันนั้นเหรอสองทุ่ม
เสียงแตกเป็นหนุ่มแล้ว
แล้ว
โจโทรมาครับ
เรียนวันไหน วันนี้ไม่ต้องไปใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ศุกร์ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ไปวันศุกร์นะ ไม่วันศุกร์ต้องไปด้วยอย่างอาทิตย์หนึ่งอย่างต่ำสามวัน เออ ศุกร์เสาร์อ่ะ
อาเต้ อ่าสุดๆแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วไหมแจ๋วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจ๋ว รู้เรื่องไหมรู้ไหม
เดี๋ยว
รู้รู้ป่ะ รู้รู้ว่ารู้โอเคครับจายาเขา พี่ปุ้ม เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจว่าเข้าใจว่าเข้าใจ แจ๋วแจ๋ว ดินมันปิ้นขึ้นน่ะเมื่อกี้ ตอนรถวิ่งออกไปมันปิ้นขึ้นถ้าเรา ปาดเลยมันก็บาง เนี่ย เว้นตรงนี้ด้วยมันปิ้นขึ้นเนี่ยลองลากไปนู่นก่อนก็ได้ อ่าลากไปที่เราเกลี่ยแล้ว เดี๋ยวครับ ตกใจเห็นฝนมาเมื่อกี้ตกใจอ่ะ เมื่อกี้เห็นฝนมาตกใจอ่ะ โอ้วันนั้นมันติดอย่างนี้เลย กลัวออกไม่ได้ครับ ถามว่าทำไมต้องใส่ครับ พรุ่งนี้ปูนมาเทคานข้างบน ถ้าไม่ใส่ครับท่านผู้ชมครับ จมครับรถปูนออกไม่ได้ ถ้าแค่นี้ถามว่าพอไหมก็พอ แต่ว่า ถึงนี่เลยนะ เยี่ยมถึงนี่เลย ต้นไม้ปลูกได้สองปีแล้วท่านผู้ชมนะครับสองปีแล้วต้นสูงเกือบ เลยหลังคาบ้านแล้วนะครับ โครงการนี้ทำ บ้านไว้พักครับ น่าจะใช้เวลาทำประมาณนัก สิบปีครับทำมาแล้วสองปีค่อยๆทำไปครับ ครับแถว ขอบคุณน้องวินครับ นี้ก็ลงปลาไปหมื่นกว่าตัวแล้วครับ คงไม่เสร็จง่ายๆนะครับศาลากลางน้ำครับสะพานเดิน น่าจะอีกหลายปีครับ วันนี้ปิดร้านอาหารไว้ก่อนครับพาพาลูกน้องมาช่วย เทปูน เดี๋ยวกลับไปเปิดร้านเอเรียสิบเจ็ดต่อครับขายข้าวครับ เดี๋ยวจะเทถึงตรงนี้ด้วยครับทางขับรถตอนนั้นเทปูนแล้วครับ แปดคิวได้แค่นั้น เจอกันในคลิปต่อไปครับ กับโคกหนองนาชินโชครับ เดือนกันยานี้ หลังบ้านต้องเสร็จครับ เหลืออีกสามสิบวัน โอ้เพิ่งรู้นะครับว่าสั่ง เราสั่งหินมาจากที่ ที่ต้นต้นทางเลยครับถูกมากครับ สามพันห้าได้เยอะมากครับเต็มคิวเลยหกล้อใหญ่ เต็มเลยครับปกติเราสั่งตามอุปกรณ์ก่อสร้างคิวสองคิว ในนี้เดียวครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ